วันนี้นะคะเรามาไกลกันถึงปราจีนบุรีค่ะ เรามาสวนปาล์มสหชัยค่ะ เพราะว่าเราได้รับการอนุเคราะห์จากพี่แจ็คนะคะ แล้วก็พี่หนุ่มนะคะ วันนี้ที่จะมาให้ข้อมูลอัลตราซอยกับใช้กับปาล์มกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่แจ็ค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่มนะคะ ต้องเริ่มต้นกับใครก่อนพี่แจ็คก่อนใช่ไหมเพราะพี่แจ็คเป็นคนที่เริ่มเอาอัลตราซอยเข้ามาใช้กับสวนปาล์มไหมหรือว่ายังไง
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะคืออย่างนี้ค่ะก็ สวนปาล์มเนี่ยแต่ก่อนมันมีปัญหาเรื่องผลผลิตกับเรื่องของการเขาเรียกว่าใบเนี่ยมันกองเป็นสวนเลยไม่รู้จะทำยังไงพอดีไปเจอโฆษณาว่าใช้จุลินทรีย์สามารถย่อยได้ก็เลยเอามาทดลองใช้ในการย่อยทางปาล์มก่อน
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วแล้วก็เขาบอกว่ามันสามารถเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนในการเอามาพ่นให้เขาเรียกว่าทลายใหญ่
ทลาย
ลูกเต่งแล้วก็มันทางมันก็จะเขียวขึ้นเพราะตอนนั้นน่ะของเราเนี่ยคือทางมันจะเหลืองๆมันไม่เขียวแบบนี้ไม่สวยแบบนี้เลย
อ๋อ
นั่นคือเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเอาเข้ามาใช้ค่ะ
งั้นแสดงว่าตอนแรกพี่แจ๊คอ่ะเป็นคนเอาเข้ามาแล้วให้พี่หนุ่มใช้
ใช่
ใช่ครับ
พี่หนุ่มดูแลสวนนี้ใช่ไหมคะพี่แจ๊ค
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะพี่หนุ่มดูแลสวนนี้มาตั้งแต่ต้นเลยค่ะ
ครับ
อ๋อพี่แจ๊คบอกว่าพี่หนุ่มเป็นผู้จัดการสวนใช่ไหมคะ
ครับผม
อยู่กับสวนปาล์มมากี่ปีแล้วคะพี่
ตอนนี้เข้าปีที่9แล้วครับสวนปาล์ม
เข้าปีที่ 9แล้วพอพี่แจ๊คเอาในส่วนของ อัลตราซอยเนี่ยพี่แจ๊คเริ่มต้นจากอะไรไบโอ
เริ่มต้นจากไบโอก่อนค่ะ
เพื่อแก้ปัญหาทางปาล์ม
ทางปาล์มใช่ค่ะ
แล้วพี่หนุ่มใช้แล้วเป็นไงคะตอนนั้น
คือ ที่มองเห็นผลออกมาดีมากครับแต่ก่อนทางใบที่เรากองไว้เนี่ยมันใช้เวลา2 เดือนกว่าจะย่อยสลาย
2 เดือน
พอเราใช่ครับพอเรามาพ่นครั้งแรกเนี่ยเราเดินเหยียบย่ำดูมันใช้เวลาแค่2 อาทิตย์มันก็เริ่มยุบตัวแล้วครับ
อ๋อแล้วมันก็กรอบแกรบแบบนี้นะ
เห็นผลชัดเจนมากใช่ครับ
อันนี้ที่พี่หนุ่มวางนี่กี่อาทิตย์แล้วคะ
ยิ่ง อันนี้ได้2 อาทิตย์กว่าแล้วครับเริ่มจะย่อยแล้วครับเริ่ม
อ๋อ เริ่มจะย่อย
ครับ
มันยังไงคะพี่พอมันเริ่มย่อยนี่มันทำให้พี่แบบประหยัดแรงงานหรือประหยัดอะไรสมัยก่อนพี่ย่อยยังไง
คือ สมัยก่อนต้องใช้เครื่องบด ต้องใช้แรงงาน2 คนแล้วก็มีค่าน้ำมันแต่ตอนนี้เราไม่ต้องใช้เครื่องแล้วให้คนงานวางแบบนี้เลยครับ
โอ้
แล้วเราก็ย่อยเป็นปุ๋ยไปในตัวเลย
แต่การวางที่นี่มีเคล็ดลับใช่ไหมพี่หนุ่มบอกได้ไหมว่าทำไมวางทางปาล์มแบบนี้เพราะทุกทีเนี่ยเห็นเขากองเป็นชั้นๆ
ใช่ครับ ถ้ากองเป็นชั้นๆใช้เวลา4 ถึง 5 เดือนกว่าเขาจะย่อยสลายแต่พอลำเลียงแบบเนี้ย คือพื้นผิวเขาสามารถรับจุลินทรีย์ได้เต็มที่เลยครับเวลาเราพ่นนะครับจุลินทรีย์ลงได้ทุกจุด
อ๋อ อ๋อจะเห็นเลยว่าแผ่
ทำให้ทางใบนี้ย่อยเร็วมากครับ
อันนี้ที่เราเหยียบอยู่นี่ก็คือ2 อาทิตย์
ใช่ครับ
แต่จะเหยียบรู้เลยว่าความกรอบพร้อมย่อยของเขา
เนี่ยครับ เริ่ม ครับ
ไบโอย่อยแล้วไฮโกพี่หนุ่มได้ใช้ไหมคะ
ใช้ครับส่วนมากจะใช้กับ ตรงคอปาล์มครับที่ใช้ครับ
ตัวไฮโกะนะคะ
ใช่ใช่ครับ
พี่หนุ่มใช้แบบไหนคะพอจะบอกเคล็ดลับเราได้ไหมว่าพี่หนุ่มใช้แบบไหน
คือตอนที่ใช้ก็คือใช้ตอนแรกเราใช้โดรนพ่นก่อนครับหลังจากนั้นใช่ครับใช้โดรนพ่นข้างบนลงมา
โดน
ผมมองแล้วโดรนเขาละอองเล็กจริงแต่ ผลที่เกิดขึ้นมันจะได้น้อยครับปาล์มเพราะปาล์มเป็นไม้ใหญ่แต่นี้เรามาใช้คนพ่น ตรงคอเลยครับ
พ่น พ่นตามคอปาล์มเลย
ใช่ใช่ครับต้นหนึ่งประมาณ5 ลิตรที่คนงานเขาพ่นกัน
ต้นหนึ่งประมาณ5 ลิตรเดี๋ยวนะคะพี่แจ๊คขาที่นี่
ครับ
ค่ะ
สวนปาล์มทั้งหมดกี่ไร่คะ
พื้นที่เต็มอ่ะ300ไร่แต่พื้นที่ที่ปลูกปาล์มจริงๆเนี่ย210ไร่ก็ประมาณ3,650 ต้นค่ะ
ครับ
3,650 ต้นงั้นครั้งหนึ่งที่พี่หนุ่มใช้ไบโอในการย่อยเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยคือเราย่อยตลอดมันไม่สามารถแบบบอกได้ใช่ไหมว่าครั้งหนึ่งต่อครั้งเนี่ยใช้กี่ซอง
ใช่ครับ
อ๋อมันใช้เรื่อยๆเนาะ
ใช้เรื่อยๆครับใช้เรื่อย
อ่ะแล้วถ้าสมมติในถามกลับเป็นตัวไฮโกล่ะคะพี่ 3,000 เท่าไหร่นะคะพี่แจ็ค
3,650ต้น
3,650 ต้น พี่หนุ่มโปรแกรมในการใช้ยังไงคะ15 วันทีหรือ30 วันทีหรือยังไง
ๆตอนนี้ที่สวนเราใช้45วันพ่นครั้งหนึ่งครับ
ต่อรอบ45 วันเนี่ยจะใช้ไบโอทั้งหมด40 ซอง
อ่า
ไฮโก40 ซองแต่ไบโอมีการหมักหัวเชื้อโดยใช้กากน้ำตาลก่อน7
อ่า
ใช่ครับ
วัน
ใช่ค่ะ
อ๋อเลยเห็นผลแบบ2 อาทิตย์ครั้งหนึ่ง2 อาทิตย์แบบย่อยเลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
โอ้ดีจังแล้วก็ในเรื่องของการย่อยสลายผลลัพธ์แบบ2 อาทิตย์แบบนี้พี่หนุ่มประทับใจละแล้วในเรื่องของคอปาล์มล่ะผลปาล์มน้ำหนักปาล์มล่ะพี่เป็นไงบ้าง
คือน้ำหนักเพิ่มขึ้นดีมากครับแต่ก่อนทลายปาล์มที่เราปกติทั่วไป ที่ปีที่ผ่านมามัน ที่เรายังไม่ได้ใช้ เราเก็บข้อมูลดูทลายหนึ่งประมาณ17โล
เดี๋ยวนะก่อนใช้ทลายปาล์มที่ใหญ่สุดก็คือ17 โล
ใช่ครับ
พอหลังจากนั้นเริ่มใช้ไปทุก
45 วันครับ
45วัน ก็จากเก็บรอบที่เริ่มใช้ก็คือเพิ่มขึ้นเป็น
27โลครับ
27 กิโลเพิ่มขึ้น
คือน้ำหนักเขาเป็น10โลครับเพิ่มขึ้นครับ
17 17เพิ่มขึ้นเป็น10 โล
ใช่ครับ
โอ้โห อย่างเมื่อกี้ได้เห็นเขาโยนปาล์มขึ้นรถก็คือแบบมีความแบบ
น้ำหนักใช่ครับน้ำหนักดีมากครับ
น้ำหนัก
ชุดผู้รับเหมายังชมเลยคุณใช้อะไรสวนคุณน้ำหนักดีมากเลยสวนอื่นเขา บรรทุกไปเท่ากันแต่น้ำหนักได้ไม่เยอะเท่านี้ครับคือเปรียบเทียบกันระหว่างปี64ที่เรายังไม่ได้ใช้ครับปี64ผลผลิตทั้งสวนนี่ประมาณ400กว่าตัน
400 กว่าตัน
ต่อปี65ที่เราใช้ตั้งแต่เดือน ต้นเดือนกุมภาเราเริ่มฉีดใช่ไหมครับ แล้วก็เว้นมา เราเก็บข้อมูลถึงเดือนธันวาเนี่ย
ธันวาปี65
ใช่ครับ65ผลผลิตทั้งสวนเราปีนี้ประมาณ850ตัน เพิ่มขึ้นอีกเท่านึง
โอ้แต่อย่างอื่นยังใช้ปกติไหมพี่
ใช่ครับใช้ปกติครับอย่างอื่นปกติ
อย่างอื่นปกตินี่ก็คือสารสำคัญที่ปาล์มต้องใช้พี่ก็ยังใช้ปกติถูกไหม
ใช้ปกติครับ
แล้วในเรื่องของปุ๋ยได้ลดลงไหมคะพี่
ปุ๋ยเราจะลด ลดปริมาณลงน่าจะ ต้นละประมาณกิโลหนึ่งมั้งครับแต่ก่อนเราใช้ต้นละประมาณ6
ต้นละกิโล
กิโล ต่อปีที่แล้วเราลดเหลือแค่5 กิโล
ต่อปีต้นหนึ่งเราจะใช้6โล
ครับ
แต่พอมาเราเริ่มใช้อัลตราซอยช่วยพี่ก็ลดเหลือปีละ
5 กิโล
5กิโลอ๋อ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็เห็นได้ชัดเนาะ
ผลผลิตเพิ่ม
ผลผลิตเพิ่มชัดเจนมาก
ครับ
ชัดเจนมาก
นะคะ โอ้โหดีจังเลย
แล้วปาล์มไม่ขาดคอครับปาล์มออกเรื่อยๆทุกปีนี้ผลผลิตของเดือนมกรานี่จะได้ประมาณ10 กว่าตันเองแต่ปีนี้
อืม
เราสับรวมถึงเมื่อวานนี่ประมาณ40 กว่าตันแล้ว
ปี66เนี่ยนะ
ใช่ครับมกราทุกปีได้ประมาณ19-20 ตันประมาณนี้ครับตั้งแต่ใช้ไบโอมาปาล์มดูเต็มคอตลอดเลย
พี่หนุ่มคะเนี่ยในเดินเข้ามาในสวนปาล์มเนี่ยรู้สึกว่าใบมันดูเขียวชอุ่มดีจังเลยพี่
ใช่ใช่ครับหลังจากที่ใช้ในใบปาล์มเขาจะเขียวมันแล้วก็
โอ้โห
ทำให้ปาล์มสมบูรณ์ขึ้นเยอะครับ อย่างนี้ครับออกรอบคอทั้ง
โอ้โห
เนี่ยปาล์มเขาสมบูรณ์มากครับนี่ครับ
รอบคอก็คือรอบต้นทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่แต่มัน2ชั้นด้วยนะพี่
ใช่ใช่ครับ ใช่รอบนี้สองชั้น
โอ้โหสุดยอดมาก
เพราะก่อนที่มาใช้เนี่ย ใบเนี่ยมันจะเหลืองเลยนะคือใบเหลืองแล้วสั้นด้วยนะเหลืองซีดแล้วมันสั้นด้วยนะมันไม่ยาวอย่างนี้นะคะมันสั้น
ใช่ครับเหลืองเหลืองซีด ใช่ครับ ทางใบสั้นครับ
โอ้ยแต่นี่ทุกต้นนี่ใบเกือบถึงพื้นหมดเลยนะความโค้ง
ใช่ใช่
เห็นพี่แจ็คเคยบอกว่ามันเคยเจอปัญหาน้ำท่วมใช่ไหมคะพี่หนุ่ม
ใช่ใช่ครับ มีช่วงหนึ่งเดินเกี่ยวน้ำท่วมอยู่
แต่ถ้าปีไหนโดนน้ำท่วมจะเป็นไงพี่
ช่วงนั้นปาล์มชะงัก คือปาล์มเขาจะชะงักไปเลยครับปาล์มน้ำท่วมที่นี่มันประมาณ3 เดือนนะแต่ก่อน
3 เดือน
ใช่ครับกว่าน้ำเขาจะลด
เขาจะไม่ออกดอกออกเม็ดเลยเหรอพี่
คือ ออกแต่น้อยครับแล้วน้ำหนักไม่ดีครับ
อ
เพราะเราใส่ปุ๋ยอะไรไปไม่ได้แล้วน้ำเขาชะล้างไปหมดธาตุอาหารไปเลย
ืม
อืม
แสดงว่าเขาไม่ได้ชอบน้ำเยอะ
ใช่ครับไม่ชอบน้ำขังชอบน้ำอยู่แต่ไม่ชอบให้น้ำขังนะ
อ๋อ นายเคยไปสวนปาล์มมาพี่ที่เขาทำร่องอ่ะ
ได้ใช่ใช่
มันต่างกับปาล์มของพี่ยังไงอ่ะ
คือร่องน้ำเขาจะอยู่ในร่องแต่ส่วนบนแถวยังปกติอยู่พื้นดินปกติ อันนี้เขาสามารถให้ปุ๋ยให้อะไรได้แต่ความชุ่มชื้นก็คืออยู่ในร่อง
อืม อืม พี่แล้วอย่างนี้พี่ไม่เก็บเหรอพี่ลืมหรือว่ายังไง
อ๋อนี่คือปาล์มที่มัน ตอนนั้นปาล์มเขาจะเป็นเชื้อราครับนี่คือสับออก
อ๋อเพราะถ้าเป็นเชื้อราเราจะสับออกในระหว่างตอนที่เขายังไม่แก่เลย
ใช่ใช่ ยังไม่แก่ใช่ครับปาล์มนี้
อืมยุ่ยหมดแล้วนะคะ โอ้โห
วันนี้ถ้าเราสับออกเราไม่เก็บ ออกเนี่ยมันจะมีผลต่อต้นปาล์มไหมคะว่ารามันอยู่หรือว่าเราใช้
อ๋อใช้ไบโอพ่นให้เขาย่อยไปเลยครับ
ไบโอพ่น อ๋อ
อ๋อโอเค
คือเอายังไงให้เขาออกจากทลายข้อคอเขา
แต่ก่อนนั้นน่ะที่เราเริ่มต้นใช้เนี่ยเราจะใช้ตัว HiGro กับไบโอนะแต่คราวนี้พอล่าสุดที่ทาง
อืม ออกน้องใหม่มา
ของ ออกน้องใหม่มาเนี่ยก็เลยเอาตัวจอบทองคำมาใช้แทนเลยเพราะว่ามันมีตัวป้องกันเชื้อราได้ด้วย
ครับ
จริงๆแล้วมันก็ดูไม่ยากเนาะพี่มันกลายเป็นว่าพอเรารู้ว่าเขาสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์คือใบมันฟ้องหมดเลย
ใช่ใช่
ใช่ครับ
อืม
มันจะฟ้องที่ใบก่อนส่วนเรื่องของน้ำหนักเรื่องของผลเนี่ยมันจะตามมาอีกทีนึงเพราะว่ามันใช้เวลาเนอะกว่าจะเห็นผล
งั้นแสดงว่าก่อนที่พี่หนุ่มจะเห็นความแตกต่างของใบของผลของทลายเนี่ย ก็คือพี่หนุ่มใช้ระยะเวลานานแค่ไหนคะในการเริ่มต้นใช้
ที่ใช้ก็ประมาณ40กว่าวันนะครับคือสังเกตขึ้นสังเกตเห็นนะครับ
อ๋อโอเค
การเปลี่ยนแปลงครับ
งั้นก็เราก็ต้องบอกว่าชาวสวนปาล์มถ้าทดลองใช้ก็ต้องใจเย็นหน่อยเนาะ
ใช่
รอบแรกพอลงไปแล้วก็ให้นับประมาณ 45 วันเดือนครึ่ง แล้วก็มาดูความแตกต่างกันใช่ไหมคะ
อืม
ที่นี่พันธุ์อะไรนะคะ ขออีกรอบนึงค่ะพี่
CP เทเนล่า
CP Tenera
อืม ค่ะ
เป็นพันธุ์ที่ออกลูกเรื่อยๆครับแต่ทลายเขายังไม่ใหญ่เหมือนภาคใต้
ออกลูกเรื่อยๆ แต่ทลายไม่ใหญ่ ทำไมถึงใช้ที่ปาจีนคะพี่ มันเหมาะกับอากาศหรือว่ายังไง
ใช่ครับพื้นที่เราคือเป็นพื้นที่โซนแบบพื้นที่แห้งแล้งหน่อยนึงครับน้ำไม่เยอะมาก
อ๋อ
พันธุ์อื่นเขาทางใต้เขาจะเอามาปลูกแล้วมันไม่ค่อยออก เพราะว่าพันธุ์ทางใต้เขาจะชอบน้ำเยอะ
อ๋อ แต่เท่าที่เดินดูนี่เหมือนพี่เก็บได้ทุกเดือนเลยนะ
ทุกเดือนครับตอนนี้เก็บทุกเดือนแล้วก็ไม่ขาดพอด้วยครับ
ทุก อืมทุกเดือนบางทีเดือนนึงก็สองรอบเนาะใช่ไหม
อ๋อ
เดือนละสองรอบครับเดือนละสอง
เดือนละสองรอบ
แล้วถ้าสมมติหนูคิดว่าเดือนละรอบละ50ตัน เดือนนึงก็เกือบ100ตันนะ โอ้พัน
มีค่ะมีเพราะบางช่วงนั้นเราก็ได้100ตัน
เดือน เมษาพฤษภานี่ก็100 กว่าตันนะครับ
โอ้
ต่อเดือนนะครับ
งั้นปีนี้อาจถึง 1,200 ตันไหม
ครับ
ฮ่า
พยายามให้ถึงพันให้ได้ครับ
โอ้โห สุดยอด ณ วันไหนตอนธันวาเราจะมาถ่ายอีกรอบนึงได้ไหมพี่ เมื่อพี่เก็บตอนปิดท้ายปีได้ไหม
ได้ครับยินดี ใช่ครับยินดีเลยครับ
โอ้โห สุดยอด แล้วเราจะได้มายืนยันว่า ถึง 1,000 ไหม แต่ว่านายคาดหวังว่าจะถึง 1,200 ตันนะ ดีไหมคะ
ดีค่ะ
เดี๋ยวมาเก็บ
ต้องให้ถึงครับ
มัน
อีกรอบ
ต้องให้ถึง
ต้องถึงแน่นอนเพราะว่าเหมือนกับว่าจุลินทรีย์อ่ะมันค่อยๆเขาเรียกว่า
เพิ่มธาตุอาหารเขาอยู่แล้ว
เพิ่มธาตุอาหารแล้วมันปรับสภาพดินให้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะคือเชื่อว่าอย่างนั้นเลย
โอ้โห สุดยอดมากค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราก็อยู่ที่สวนปาล์ม
สหชัยครับ
สหชัยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทางพี่หนุ่ม แล้วก็ทางพี่แจ็คนะคะที่อนุเคราะห์สถานที่ที่เกิดจากผลผลิตที่ใช้จริงเนาะ
ค่ะ
มาแบ่งปันความรู้และเก็บความรู้ต่างๆนะคะ
ค่ะ
เพื่อเราจะได้ไปแนะนำเกษตรกรกลุ่มสวนปาล์มนะคะ